สนับสนุนโดย Pro Bike We Believe in a Healthy World การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า Subaru Forester มีแค่ใจก็ไปถึง บริษัทนายเอสเตทจำกัด
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปั่นสนั่นโลก Giro d'Italia สองพันสิบหก นะครับ ครึ่งชั่วโมงเต็มนับจากนี้ไปกับภารกิจการแข่งขันจักรยานแกรนด์ทัวร์รายการแรกของปีที่ประเทศอิตาลีครับ เจอทุกวันในเวลาค่ำๆกันแบบนี้นะครับ อยู่กับผมเช่นเคย ภาคยศภาคและพี่หนึ่งพรพรหม จุลกทัพพะครับ
สวัสดีครับคุณภาคครับ
พี่หนึ่งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราจะได้ดูไฮไลท์ของการแข่งขัน stage ที่ สิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็น stage ที่ต้องข้ามไปถึงประเทศฝรั่งเศสนะครับ ออกสตาร์ทและจะผ่านเขาที่สูงระดับที่ สาม ของทวีปยุโรปไปจบที่สกีรีสอร์ทในฝรั่งเศส รับรองว่า stage นี้สนุกสนานกว่าทุก stage ที่ผ่านมาแน่นอนครับ
ครับวันนี้มีครบรสนะครับบู๊แล้วก็มีโรแมนติกดราม่าด้วย
ใช่ และมีช่วงเขาที่สูงที่สุดที่เขาเรียกว่าซีมาคอปปินะครับ เป็นช่วงที่ถือว่ามีคะแนนสะสมสูงสำหรับเจ้าภูเขาด้วย
ครับก่อนจะไปรายการแข่งขันนะครับคุณคงสามารถส่งความเห็นนะครับมาร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลกับทางรายการของเราได้นะครับ สี่หกสี่ สองหกสองหก นะครับคำถามวันนี้ง่ายๆคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอยากดูรายการกีฬาใดจากช่องนาว ยี่สิบหก นะครับส่งเข้ามากันเยอะๆนะครับ สี่หกสี่ สองหกสองหก ลุ้นกันกับทั้งเสื้อยืดจากการวันละสิบตัวหมวกวันละหนึ่งใบและผ้าคลุมหน้าหนึ่งชิ้นด้วยนะครับแจกกันทุกวันนะครับและก็สะสม เอส เอส ในการลุ้นรางวัลใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อจักรยานลิขสิทธิ์ของแท้แปดตัวและนี่ครับจักรยานข้างๆผม Trek หนึ่งจุดสอง ซี เอส สอง มูลค่า สามหมื่นหนึ่งพัน บาทอีกเพียงแค่ไม่กี่วันก็จะปล่อยไปสู่มือของคุณผู้ชมแล้วใครจะได้ไปนั้นเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับตอนนี้ไปดูรายชื่อของผู้โชคดีเมื่อวานนี้ครับใครได้รางวัลอะไรกันไปบ้างครับ นี่คือหมายเลขโทรศัพท์ครับของผู้โชคดีครับหมวกนะครับแจกกันวันละสองใบผ้าคลุมหน้าหนึ่งผืนนะครับรวมทั้งเสื้อยืดอีกสิบตัวด้วยนะครับโทรศัพท์เข้ามาที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด แปด หก ในวันและเวลาทำการเพื่อยืนยันสิทธิ์ในการรับของรางวัลนะครับอันนี้คือหมวกและผ้าคลุมหน้าแล้วก็มีเสื้อยืดด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ของเราร้านจักรยานโปรไบค์และบริษัทบูมไซคลิ่งจำกัดด้วยนะครับก็ขอความยินดีกับผู้โชคดีของเราด้วยครับ
ตอนนี้ทางนาวช่อง ยี่สิบหก ก็ถ่ายทอดการแข่งขันมวยนะครับมีมวยไทยให้ดูมีวอลเลย์บอลและล่าสุดมีฟุตบอลระดับดีสองด้วย
เจอกันนะครับฟุตบอลดิวิชั่นสองในช่วงปลายเดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับตอนนี้ไปดูเลยครับคืนที่ผ่านมาเสร็จสิบเก้าบอกได้ว่าบู๊ครบรถแน่นอนครับ
การแข่งขันช่วงที่ สิบเก้า นะครับ stage จากพิเนโรโรไปเข้าเส้นชัยที่สกีรีสอร์ทในฝรั่งเศสในฝรั่งเศสชื่อริซูระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรเห็นเขาลูกนี้ไหมครับนั่นแหละครับซีมาคอปปิโกเลอร์เดลแองนิโยนะครับและไปเข้าเส้นชัยบนยอดเขาที่ริซูอีกต่างหากทางไม่ไกลแต่ว่าโหดครับช่วงแรกใครที่หลุดขึ้นมานั่นแสดงว่าเขาลุ้น
ครับ
ก่อนหน้าการแข่งขัน stage นี้จะเริ่มต้นขึ้นสตีเฟนสครูชิวิกนะครับนักปั่นจากเนเธอร์แลนด์เป็นผู้นำเวลารวมครองเสื้อ สีชมพูอยู่
Then Michele Scarponi attacked the breakaway with Diego Ulissi trying to respond.
แ ต่ว่า ใน stage นี้ปรากฏว่า อาสตาน่ามีการขยับตั้งแต่ช่วงแรกเลยครับไม่รู้ว่าจะ
Then fireworks, Orica GreenEdge propelling Chaves to the front of the group.
ขยับทำให้ทำเกมให้กับวินเซนโซนิบาลีหรือ เปล่า นิบาลีเองไม่ได้ป่วยอะไรนะครับ
Nibali proceeds to suffer.
แต่ ว่าเป็นช่วงที่หลุดฟอร์มตกไปหน่อย ตอนแรกเนี่ยพาโลสลองโกโค้ชของเขาเกือบจะดึงนิบาลีออกจากการแข่งขันแล้ว
ครับปรากฏว่าในช่วงแรกของการแข่งขันนะครับทางด้าน แอสตา นานั้นออกมาทำเกมโดยปล่อย
But now there's another move from Esteban Chaves.
breakaway ออกมาข้างหน้า
He goes again, and a gap opens up immediately this time
ก็คือ ไมเคิลส คาโพนี่ครับคนนี้เป็นแชมป์เก่าปี
to Alejandro Valverde, who is battling hard
สองพันสิบเอ็ด นะ ครับตอนนี้ก็ อายุอานามปาเข้าไป
to close the gap.
สามสิบหกปีแล้ว
So too is uh, Rigoberto Urán.
ขึ้นไป breakaway ข้างหน้าเพื่อรอจังหวะที่จะลาก
Just get across now. Where is Vincenzo Nibali?
นิบาลีในช่วงหลังครับ
I think he's still there, but again,
นั่นคือเกมนะครับนั่นคือ สิ่งที่ทางแอสตา
just slipping a few wheels back down.
นาวางแผนเอาไว้คงเห็นว่าร่างกายของนิบาลีดี
And still Kruijswijk is absolutely limpet-like and unshakable.
เ สื้อสีชมพูนี่แหละครับ ผู้นำเวลารวม
So too,
ทั้งหมดนะครับเทอร์ชวิกครับ
at this point, is Alejandro Valverde.
พูดถึงสถานการณ์เวลารวมตอนนี้ก่อนการแข่งขัน
Prima
stage นี้ครับคอชบิกนำอยู่อันดับหนึ่งนะ
goes with him. Kruijswijk looking very comfortable, but uh, bit of damage being done further back.
ครับนำมาหลาย stage แล้ว นะครับตั้งแต่ stage สิบสี่
Yeah, Valverde not able to keep the pace at the moment.
ครับ อันดับสองเอสบันชาเวสตาม หลังอยู่สามนาที
Just a small gap opening up between Chaves, Kruijswijk and Alejandro Valverde behind him.
อันดับสามอเล คานโดบาเบเด้ตามหลังอยู่ สามนาที ยี่สิบสามวิแล้วก็วินโซนิ
Reason,
บาลีแชมป์เก่าปี
in fact, I thought that was Rigoberto Urán.
สอง พันสิบสาม
It is.
ตามหลังอยู่อันดับ
Rigoberto Urán, the other Colombian rider in this group, is clawing his way back up, and Nibali's making his
สี่ครับสี่นาทีสี่สิบสาม วิดู เหมือน ว่าจะค่อนข้างห่างนะครับ
ใช่ แต่อะไรก็เป็นไปได้เอสบันชาเวสครับซึ่งอยู่อันดับที่สอง
way back up too. So they're all going through different periods
ตอนนี้ เคียงข้างมากับผู้ที่นำเวลารวมทั้งหมดก็คือ
where they're not feeling quite so strong. It was Nibali the first time,
คาชวิกครับที่หนึ่งกับที่
it was Valverde this time, but they are still pretty much all together.
สองอยู่ตีคู่กันมาเลย แต่ว่า ทางยังเหลืออีกเยอะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย
Yeah, better recovery from Vincenzo Nibali on this particular occasion.
น่าสนใจ อย่างหนึ่งอเลฮันโดร วาลเวร์เดนักปั่นดัง จากมูวี่สตาร์ซึ่งเป็นตัวเต็งของการแข่งขัน
Flawless once again from Steven Kruijswijk,
มักจะไม่ ค่อยชอบที่
and uh, full of ambition from Esteban Chaves,
สูง ไม่ใช่ไม่ชอบเขานะวาลเวร์เดปั่นเขา
whose racing we are all enjoying on this Giro d'Italia.
ได้ดีจะเจอที่สูงเมื่อ ไหร่มักจะเป๋เพราะ
But for the first time, Alejandro Valverde dropped out of position and he's dropped a
ว่าถ้ามีออกซิเจน น้อยเขาจะเหนื่อย เร็วเหนื่อยง่ายครับ
ครับวันนี้ดูทางทัศนวิสัยไม่
few wheels down in that group
ค่อยจะดีนะครับ
listening stand. And what will happen if Chaves
พี่หนึ่งครับดูหมอกลงค่อนข้างหนา มากนักปั่นนั้นจะมองดูจะเห็นทางจะไม่
goes again? Or,
ค่อยชัดนะครับ
well, here he is,
ใช่ครับ
ก็ถือว่าวัน
just uh, stepping up the pace once again.
นี้ปั่นกันค่อนข้างยากลำบากพอสมควร
And that's not Alejandro Valverde he's in front of there, is it?
จุดอ่อนอีก อย่างหนึ่งของ โคชวิกที่เราเพ่งเล็ง
No, that's Amador just bubbling off the back of that group.
กันแต่ที่ผ่านมาคือเขาปั่นคนเดียวมาตลอด
Bob Jungels once again in the white jersey
เขาไม่มีเพื่อนร่วมทีมมาสนับสนุนไม่มีใคร ช่วยลากนะครับถ้าปั่นคนเดียวนานๆจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดู
has been dropped.
จริงๆแล้วบนยอด
It's progressive racing.
เขาเนี่ยนอกจากคุณภาคหมอก บอกแล้วหมอกมันเยอะ
And look how quickly that gap has opened up.
นะครับแล้วก็หิมะยัง ไม่ละลาย
Who's at the back of this group?
เลยแต่ ว่า
Is that Valverde?
ต้องระมัดระวังเพราะว่าทางลื่นพอสมควร
Must be, I think.
There, so
ทีเดียวครับ
ครับผู้ช่วยที่ว่านะครับอย่างแอสตา
Valverde has been dropped.
นานั้นก็จะมีไมเคิลสคาโพนีที่คอยช่วยเหลือนิบา
And uh, that is a big, significant moment in terms of Vincenzo Nibali's podium ambitions.
ลี รวมถึงของ โอดิก้าคินเอทครับก็จะมีลูเบนพลาซาที่คอยช่วยทาง
Because if Valverde cracks here,
เอสบัน
ด้านเอสบันชา เวสนะครับ
then Vincenzo
ใช่
แต่ละทีมก็เหมือนจะมีมือสองของทีมเนี่ยที่คอยช่วยลากช่วย
Nibali might well be moving himself into contention for a podium position.
นำเกมทำเกมให้
เมื่อสักครู่นี้เราเห็น
Started the day
วาเรเดนะครับดูครับเขาปั่นขึ้นที่สูงเมื่อไหร่
one minute and twenty seconds behind Alejandro Valverde, and those one minute and twenty
มี อาการเมื่อนั้น
ครับ
และตอนนี้มิเชลสคาโปเน่
very, very quickly on a monster climb like this.
มีโอกาส ที่จะได้รางวัลซี มาคอปปิในฐานะ
And there's a first glimpse of uh, Damiano Cunego, who definitively dropped out of that uh,
ผู้พิชิตยอดเขาสูงอันดับสาม ของยุโรป เขาที่สูงที่สุดของจี โร่เดอิตาเลียปี
breakaway group and is pretty much out of
นี้ครับ
ครับแชมป์เก่า ปีสองพันสิบเอ็ด
contention for King of the Mountains
นะครับตอน นี้แม้ว่าจะอายุ
points now. And Alejandro Valverde has got Rigoberto Urán and Darwin Atapuma for company to try and pace it back
มากแล้วแต่ยังคง เป็นผู้ช่วย มือดีให้กับ วิเซนโซนิ บาลีครับ พูดถึงนิบาลีครับตอน นี้มีข่าวออกมานะครับล่าสุดจาก
to the group jersey. That's how quickly everything is changing on the slopes.
Cycling Weekly ครับบอก ว่า กำลังจะมีการตั้งทีม
Ilnur Zakarin, the next rider
ใหม่โดยเจ้าชายบาเรนนะครับหวังว่าจะดึงตัวนิบาลีเนี่ยไปตั้งทีมใหม่กับเขาแล้วก็ทุ่มค่าตัวในการ
Micah Potts.
Well, Majka hasn't really shown
จะดึงตัวอ ดีตแชมป์คนนี้แหละครับไป ร่วมทีมด้วยในฤดูกาล
top form,
หน้า
but has to be said
ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับต้องติดตามกันก็เหมือนนักฟุตบอลย้ายทีม
that he's capable of exhibiting at any given point on this Giro d'Italia,
นั่นแหละนะครับ น่าใครบอกว่าสลาตันจะมา
and has been consistently
แมนยูอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยครับทางด้านขวาเป็น
gapped by, uh, by Um,
ฟาอุสโต คอป ปินะครับซึ่งเป็นตำนานและตอน
the best of the rest. As we look at old footage of the great man himself, Fausto Coppi, with that distinctive
นี้เขาห รือว่ารางวัลซีมาคอป ปิตั้งชื่อตามเขาครับ
ครับอดีตแชมป์
position on the bike and that uh,
เก่าจิโร่อิตาเลียครับ ห้า สมัยครับเป็นนักปั่น
grimace of pain, and that is the man,
ยุคคุณปูนะครับแต่ ยุคสี่สิบ
one of the greats of all time in Italian cycling history,
ถึงห้าสิบ นะ ครับก็ได้รับ เกียรติ เป็นรางวัลอันทรงเกียรติครับให้กับภูเขาที่ยากสุดของการแข่งขันจิโร่
in whose honor Michele Scarponi passes out of Italy into France and
ในแต่ละ ปีนะครับ
สกาโป
พูดถึง
onto the
นี่ปี
ครับ
Cima,
นี้ค่อนข้างเงียบนะเพิ่งจะมาโผล่ใน
the first man on the highest point of the
stage นี้ครับ
ครับก็อายุค่อนข้างมากแล้วอาจจะบูบูไม่ค่อยไหวนะครับ
ninety-ninth Giro d'Italia.
ใช่ ที่เห็นนี้เป็นกลุ่มพวก จี ซีพวกตัวเต็งนะ
What can you do about the pink jersey, though?
ครับนิบาลี่ อยู่ตรงกลางทางด้านเสื้อชมพู
Once again, absolutely proving himself. He never even lets a wheel's length open up, does he, before he's
ก็คือคราชวิกแล้วก็เอสเตบันชาเวสเสื้อ ขาวครับ
พูดถึงนิบาลีครับเขาเป็นนักปั่นคน
onto it? It's
เดียวในจิโร่อิตาเลียในเวลานี้นะ
truly exceptional the way he's able to react. And also, it's not just his physical condition.
ครับที่เป็นนักปั่นระดับ คว้าแชมป์ได้ แกรนด์ทัวร์ครบทั้งสามรายการนะครับก็คว้าแชมป์ตูร์เดอฟ
He's reading the race superbly.
รองซ์ปีสองพันสิบสี่
The two things go in tandem to a certain extent.
จิโร่ที่นี่ครับปี สอง พันสิบสาม
He knows which attacks to follow.
และ รายการแรกสุด
He knows how hard to go.
ก็คือลาโบต้าที่สเปนใน
He knows when to recover and to ride easy, as Vincenzo Nibali just uh, asks another question, gets out of his saddle and injects another little bit of pace.
ปีสองพันสิบ ครับ แต่หลังจากที่เขาคว้าแชมป์ที่นี่ ได้เมื่อปี สองพันสิบสาม นั้น ก็ไม่ได้ลงแข่งที่ นี่อีกเลยนะครับเพิ่งจะกลับมา
And Esteban Chaves
ลงแข่งอีกครั้งในปีนี้และหวังว่าจะ
might be paying for his early efforts on that slope, as uh, Nibali takes with him, of
กลับมาคว้า แชมป์ไม่ได้หลังจากหลุดฟอร์มไปหลาย วัน
ใช่ครับ ตอนนี้ เริ่มจะมีการยิงแล้วนะครับ
course he does, Steven Kruijswijk, who's
นิบาลียิงช่ว งสั้นๆ
totally able to react to that acceleration by the Italian, but just momentarily,
ตามด้วยครัชวิกครับ แต่ว่าชาเวสก็ไม่ยอมให้สามสองคนนั้นข้าง หน้าหนีไปไหนเกาะติดตลอดครับ
Colombian looked in a spot of bother then by that acceleration from Nibali.
ครับเหลือเพียงแค่ สอง stage ครับ stage สิบเก้า
This is extraordinary from
ที่กำลังดูอยู่แล้วก็ stage ยี่สิบ ครับที่จะเป็นการ
fifty meters for one
ช่วงชิงเวลานำ ของผู้นำเวลารวมทำให้ตอนนี้ครับ
as he two stitches what he needs to get down in one piece without shivering
ต้องบู๊กันสุดฤทธิ์สุดเดชครับทุกวิธีนั้นสำคัญมากต้องลอง
before the enter
ทดสอบจังหวะครับลองโจมตีคู่แข่งว่าจะตามไหวไหมโจมตีไปเรื่อยๆนะครับผัดกันยิงผัดกันไล่นะครับเมื่อวานนี้
down from two thousand six hundred meters. And the sun's come out in France.
นอกจากการขึ้น เขานั้นต้องอาศัย
Alejandro Valverde
ทักษะที่เก่งอ้าวเกิดอะไรขึ้นครับกับคูชูวิ
is Martin. Oh!
กครับ
Well, there we go.
ครูชวิก เกิดอุบัติเหตุ
The first moment when Steven Kruijswijk has a real battle on his hands.
ล้มครับกะ โค้งผิดและ ทางตรงนั้นลื่นมันอยู่ใกล้กับกองหิมะนะครับ
Kruijswijk is down.
โอ้
ปรากฏ
What's the problem
ชนกำแพงหิมะ
ว่า
เต็มๆเลย
here right now?
ใช่
นะครับพี่หนึ่ง
The mechanic is straight out.
และก็ยังโชคดีอย่างที่ไป ชนกำแพงหิมะไม่ได้ชนคอนกรีตนะเขา
Comes the neutral service mechanic, and they're looking at his bike, and this is a huge moment
สามารถปั่นไปต่อ ได้ครับอย่างไร ก็ตามการล้ม
for the Giro d'Italia.
คราวนี้ของครูช
It's, it's slipping away from Steven Kruijswijk.
วิกเสียเวลาไปเยอะกำลัง
Of course, he's got minutes to spare, but then seconds are ticking over, and his confidence will have been rattled.
กายหายกำลังใจยิ่ง หายมากกว่านั้นอีก และลักษณะ ของการล้มจาก จักรยานตีลังกา ข้ามแฮนด์เลย
He might well have hurt himself.
นะครับและจักรยาน
ครับเดี๋ยว
เองก็มีการลังกาด้วย
He, the first
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นภาพ
first more enormous descent has come to grief.
ช้าจังหวะ ที่ล้มของ คูชูบิกนะครับเดี๋ยวภาพจะตัดกลับมาเลยครับเพราะว่าเป็นจังหวะล้มที่
And once again he has to stop, and uh, sweet parsnip on the road.
บอกได้ว่า หวาดเสียวมากครับเมื่อคืนนี้ครับพี่
That was Grazia
ใช่ครับ
หนึ่งครับ
helping Vincenzo Nibali
และมันพลิกสถานการณ์เลยนะครับ ตอนนี้ค ริชวิกตามหลังเยอะเลยครับตามหลังมากขึ้น
uh, climb. He's back on his bike.
และ ไม่รู้ว่าจักรยานมี
Is his bike working for him?
ปัญหาหรือเปล่า จะ ปั่นต่อไปด้วยความเร็ว
And how's his legs?
ปกติได้หรือไม่โอ้โห
And how is his head, more importantly? How much time has he lost?
งาน เข้าครับคริชวิกครับนำ
ครับ
So suddenly,
มาดีๆและเป็นโอกาสที่จะ
it's all up for grabs again now. Well, just as we were saying that he has a, a foot run in this Giro d'Italia, the only weak...
ได้ รับอันดับที่หนึ่ง ในฐานะม้า มืดดูตรงนี้ครับคุณภาค แกเกาะ กาบโค้งผิดครับมันเป็น
โอ้โ
Oh,
ลักษณะโค้ง
ห
that was
ซ้าย
ตีลังกานะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า somersault เลยนะครับ
nasty, nasty. Straight into his back and
ใช่ ครับ
right over his handlebars.
โอ้โหโชคดี
That will hurt if
ที่อาจจะไม่บาดเจ็บมากเพราะอย่าง ที่พี่หนึ่งบอกไปว่าชน
If it hasn't even done more damage than that, that was a heavy,
กำแพงหิมะนะครับก็ลดทอนอาการบาดเจ็บลงแต่ว่า นี่ครับปั่นคนเดียวไม่ได้
heavy fall.
มีเพื่อนมาคอยประกบข้าง
There is Kruijswijk, then I can tell you've been passed by quite a number of riders already on the road.
ต้องเร่งไล่ตามสุดขีดนะครับในการไล่ ตามคนอื่นที่เขาหนีไปแล้วส
We haven't got a time gap
รุปว่าหลังจากนั้นหลังจากที่ ปั่นไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยต้องเปลี่ยนจักรยานนะครับพี่หนึ่งครับ
being between
ใช่ครับ นอกจากจะเป็นจักรยานแล้วยังมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้น
overtaken
ที่เราเห็นชัดๆใน stage นี้ก็คือข้อศอกมีเลือดออก
by maybe by I'm going to keep my ear to race radio at the moment.
เพราะว่าแผลที่ล้ม นะครับแต่ว่าหลังจากที่แข่งเสร็จเนี่ยไปตรวจ
Still, Zakarin is being treated by that
อาการครัชวิกเพิ่ม เจ็บหนักกว่าเดิมชายโครงร้าวด้วยครับ และก็เจ็บเท้า
side of the road.
และมีอุบัติเหตุเกิดกับอิโนซึคารินอีกคนนะครับนักปั่นรัสเซีย ซึ่งเป็นนักปั่นที่มี อันดับดีมากๆในการแข่งขันปีนี้ปรากฏว่าประสบ
So Team Cars
อุบัติเหตุหลุดไป
parked up. His bike is nowhere to be seen.
นอกทางตั้งไกลเลยครับอย่างที่ เห็น ภาพถ่ายทางอากาศตรงนี้นะครับและปรากฏว่าอินุสุครินนั้น
Zakarin will not be remounting, and he will not be
กระดูกไหปลาร้าแตก
completing the Giro d'Italia.
โอ้โหก็คือถอนตัวจากการแข่งขันปั่น
And after his trials and tribulations a
ต่อไม่ไหวนะครับ ถือว่าเป็นนักปั่น ที่ฟอร์ม
weekends ago, that's a sad,
ดี มาตลอดในปีนี้ครับฟอร์มดี มากๆนะครับอาจจะมีฟอร์มหลุดไปบางช่วงที่เกิดโชคร้ายนะครับที่ล้มไปในการปั่นช่วง
sad sight.
ที ที ก็หมด โอกาสในการ
Quite enabled Giro d'Italia.
ลุ้นอันดับขึ้นโพเดียม
He has got a king of the mountains
ของอินูซาคาลินเอสของคาตูชาครับ
สกาโปนี่หลังจากที่ได้รางวัล
around him. Stage.
ซีมาคอปปี
Here at the front of the race, Maxime Monfort has been caught, has caught Antonio Scarponi.
แล้วตอนนี้ ไม่เร่งแล้วนะครับมองฟอร์ดตอนนี้ไล่
Now, I think my
ทันเขาแล้วครับ
กลับมาที่กลุ่มสองครับนี่เป็นกลุ่มที่กำลังลุ้นกันอยู่นะครับนิบาลี่ครับเอสตบันชา
it seems like any of the first three riders between second and fourth in the overall classification have got a chance because this group has gone in front of Kruijswijk.
เวสรวมทั้งลูเบนพลา ซ่าที่คอยช่วยเหลือเอสตบันชา เวสด้วยนะครับเป็น สองนักปั่นจากโอลิก้ากรีเดครับ
Kruijswijk is not between, he's behind this group.
หลายคนอาจจะนึกว่า เอ๊ะทำไมไม่มีอาซา น่าอาซาน่าอยู่ข้าง
So once this group catches up with, if they do, Vincenzo Nibali,
หน้านะครับสกา โปนี่แล้วก็อา ซาน่าที่ช่วยเหลือ ทาง
Esteban Chaves, they're all going to work together because all of a sudden, who is
นิบาลีมี หลายคนครับ นอกจากอินุสคารินแล้วมีคนที่ไม่จบการ แข่งขันอีกสองคนนะครับคาร์ลอสเปนตากอร์จากมูวีสตาร์และก็ฟิลิป
problem is, is that if the group Valverde, Amador,
ดิกยาน จากไอร์แลนด์สังกัดทีมส
Mike, they've all got a lot to gain from distancing the.
กาย
But riding his pedals
ภาพตัดกลับมาที่โค ยชิวินะครับ
appears to be unimpeded, and despite that heavy fall,
คลองเสื้อ ชมพูมาตั้งแต่ สถิติแล้วดูว่าจะ แข็งแกร่ง มากแต่วันนี้
he's still in the game, isn't he? And his losses
ถือได้ว่า ไม่เป็นใจของเขาจริงครับโชคร้ายมากๆกับการที่รถล้มนะครับตีลังกาห
are, well, that is correct,
น้าขมำเลยนะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนจักรยานด้วยเสียเวลาไปเยอะนะครับตอนนี้อยู่กลุ่มหลังท้ายเลยตอนนี้ตามหลัง
substantial. He now has a gap road to Chaves and Nibali of two
ผู้นำอยู่สี่นาทีครึ่งครับ
เจ้าไม้แขวนเสื้อตอนนี้กำลังใจ
minutes twenty seconds.
หายเลยนะครับเพราะว่าหลังจาก
I, uh, I'd hesitate to totally go with that until we get confirmation.
ที่ล้มไปเสียเวลา เยอะ และนอกจากนี้แล้วโอ้โห
Now, though,
ร่างกาย จะเป็นอย่างไร
a little bit of respite for Steven Kruijswijk.
ครับเพราะปรากฏ
He's latched onto a group of backmarkers,
ว่ามีการตรวจเอ็กซเรย์นะครับชาย โครงร้าว
not entirely sure.
No, that's, that's the Valverde group, wasn't it?
แต่ก็คาดว่าจะ ปั่นต่อจนจบการแข่งขันนะครับใน
No, I don't think it was the Valverde group.
การแข่งขันจิโรเดอิตาเลียปีนี้
I think Rory's
Oh, no, it was the group
เพราะว่าณ ตอนนี้ต่อให้ล้ม
sorry, that was the yeah. More
ต่อให้สูญเสียเสื้อ
Yeah, they're further back down
riders from
สีชมพู
the road.
Movistar.
คงจะโดน
A long way back from the Valverde group.
เอสบันชาเวสหรือนิบาลี แซงไปไม่เยอะเท่าไหร่
He's a, a minute and a half back.
ก็ต้องดูครับว่าชา
But he's gone straight past that group of Darwin Atapuma.
เวสกับนิบา ลีใครจะจบอย่างไรในการแข่งขัน stage สิบเก้า
Uh, who else
ครับ
ครับในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีนักปั่นชาวดัชคนไหนมาก่อนนะครับที่
is there? They were just Simon Clark, actually, who swept past him on the front.
คว้าแชมป์จิโร่ได้ดูเหมือน ว่าโคชิวินั้นอาจจะมีโอกาสมากๆที่จะ
So those riders, Andrew Amador is there, as you say, uh, that is
คว้าแชมป์เป็นคนแรกตอนนี้ พลาดหลุดไป ค่อนข้างเยอะเลยครับพี่หนึ่งครับ
Rojas, who was in the original breakaway group as well.
เหมือนกับ ทอมดูมูลานตอนแรกสัปดาห์ แรกดูดีมากๆแต่
Andrew Sutherland, two boys.
แล้ว
So a number of uh,
เจ็บบริเวณก้นครับ
riders from Movistar there, and uh, the first sign of
เพราะว่าก้นเป็นสีกระอานนะครับไม่สามารถแข่งขันต่อได้ก็มีคอชวิกขึ้นมาแต่ว่าคอชวิกตอนนี้เกิดอุบัติเหตุแล้วแต่การแข่งขันดำเนินต่อไปคอชวิกแข่งต่อได้นะครับแต่จะจบที่เท่าไหร่เดี๋ยวช่วงต่อไปดีกว่า
เดี๋ยวพักกันสักครู่มามาช่วงหน้าครับมาลุ้นกันครับใครจะคว้าแชมป์ stage นี้และเสื้อชมพูนั้นจะมีการเปลี่ยนมือกันหรือเปล่าครับ
สนับสนุนโดยซานตินี่ Made in Italy Made with Passion บริษัทไรมอนแลนด์จำกัดมหาชน ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริกเราคิดจากชีวิตคุณ สาม เค Active Hybrid ชาร์จหรือใช้ไฟขนาดไหนก็หายห่วง สาม เค แบตเตอรี่
กลับมาลุยกันต่อครับกับช่วงที่ สอง ของ stage สิบเก้า Giro d'Italia สองพันสิบหก นะครับ แต่ก่อนจะไปชมไฮไลท์การแข่งขันในช่วงที่สองนะครับยังคงสามารถลุ้นรับของรางวัลนี่ของรางวัลใหญ่สุดของรายการของเราในปีนี้ครับจักรยานเทรคนะครับ หนึ่งจุดสอง ซี เอส สอง ครับมูลค่า สามหมื่นหนึ่งพัน บาท ใครอยากได้นะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มา สี่หกสี่ สองหกสองหก นะครับคำถามของวันนี้ก็คือคุณผู้ชมครับอยากดูรายการกีฬาใดจากช่องนาว ยี่สิบหก ครับส่งเข้ามาก็มีสิทธิ์ลุ้นจักรยานคันสวยข้างๆผมไปขี่ที่บ้านกันมากนะครับลุ้นกันนะครับ
ใช่ครับเอาละครับไปดูกันต่อดีกว่าเพราะ stage สิบเก้า นี้มันจริงเสื้อสีชมพูอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่โค้ชพลาดไปครับ
ยี่สิบกิโลเมตรสุดท้ายครับตอน
Chavez,
นี้แบ่งออกมาเป็น
pink jersey.
สี่ กลุ่มชัดเจนนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของเบรกเวที่นำอยู่กลุ่มที่สอง
So that is half the halfway point, if you like, for Esteban Chaves.
เป็นเอสบันชาเว
One and a half minutes is half a job done.
สปั่นคู่กับวินิโซนิบาลีกลุ่ม
He'll need to take another
สามครับเป็นบาเบเด้แล้วก็
one and a half minutes off the pink jersey if he wants to
นักปั่นจี ซี ที่เหลือและกลุ่มสุดท้ายน่าเป็นห่วงครับนี่คือ
be the next Maglia Rosa.
กลุ่มนี้ครับก็คือคูชิวิกครับตอนนี้หลุดมาไกลมากครับตามหลัง
Just two stages from the finishing line in Turin.
เพื่อนๆอยู่ สามนาทีครึ่ง ครับ
Effectively, though, just
ก่อนหน้านี้เขา นำอันดับที่
there's today
สองคือชาเวสอยู่สามนาทีใช่
and there's tomorrow.
ไหมเพราะฉะนั้นถ้าการแข่งขันจบลงตรงนี้เขายังคงได้เสื้อ
That is it for the G C contestants.
สีชมพูอยู่เพราะอะไร
Maximum four
เพราะว่าชาเวสนำ
through twenty kilometers to go.
เขาไม่ถึงสาม
It's seven K
นาที แต่เพียงแต่ ว่าการแข่งขันมันยังไม่จบเนี่ยสิ
he will be climbing. He's the lone leader of this absolutely extraordinary stage in the Giro d'Italia
ปัญหาตอนนี้คือยี่สิบ กิโลครับตาม หลังอยู่สามนาทีครึ่งยังไม่รู้ว่าจะลดแกลบมาได้หรือเปล่าหรือว่าจะถูกยืดออกไปอีกพี่หนึ่ง
Second, everything has changed.
สามนาทีครึ่งนี้
ครับ
จากผู้นำ
Well, I did promise
ก็
ครับ
to bring you news of Ilnur Zakarin, if we had any in the Giro, which won't surprise you at all, having seen his
คือพวกสกาโปนี่นะครับ แต่ว่าที่ตามชาเว สกับนิวาลีเนี่ยแค่สองนาที กว่า
กับเส้นชัยอยู่บนยอดเขาด้วยครับต้องเจอเขา
terrible injuries that looked like terrible injuries after that heavy, heavy fall on the Descento
อีกหนึ่งลูกในการไต่ขึ้นไปนะครับ นี่กลุ่มของเอสบันชาเวส
You know, shortly after Steven Kruijswijk
กับวินโซนิบาลีนะครับก็มีนักปั่นฝีเท้าดีหลายคนครับดิโก้
uh, fell,
ลูซี่ครับ
we heard Ilnur Zakarin We didn't see what happened to him, but we saw the after
ที่เคยคว้าแชมป์ไปแล้วสอง stage ในปีนี้รวมทั้งมิ เกลเนเบ้ก็คว้าแชมป์ไปแล้ว หนึ่ง stage จากทีมสกายนะครับ
lying on his back, being
ใช่ครับ และพวก breakaway สอง
treated by medical staff.
คนที่นำ อยู่
He has abandoned the Giro.
ผมว่าโดนแน่ๆนะครับ ก็คือโดน
No, no more than that.
กลุ่มของนิบาลีแล้วก็ชาเวสรวบแน่ๆ
As things stand.
เพราะฉะนั้นน่าจะวัดกันในกลุ่มของ นิบาลีกับชาเวส
Ruben Plaza that he's putting in to try and get his
ว่าใครจะเป็น แชมป์ stage นี้ เริ่มจะ มีการขยับ
Colombian teammate in with a great
แล้วล่ะครับ
ครับจริงๆการโดนรวบนั้นก็อาจจะเป็นแผนของแอสนาที่
chance of taking yet another Giro d'Italia for that country.
ตั้งใจนะครับให้การให้สคาโป นีนั้นขึ้นไป
Remember, Nairo Quintana winning this race a couple of years ago.
ตั้ง เวลาไว้ก่อนให้รอนิบาลีตามขึ้นมา
สกา สกาโปนี่ใน stage นี้มี
He's come to a complete stop on the right-hand side of the road.
วัตถุประสงค์ ในการปั่นสามอย่าง
Good job
ครับ
อันดับแรก
from the Spaniard Ruben Plaza and Team Orica Green to be mightily pleased at their side.
ดึงนิบา ลี อันดับสอง คว้า ซีมาคอปปิ อันดับที่สามทำลาย
Miguel Pride, you're pointing out to me there, Ned,
เกมของคู่แข่งคนอื่นด้วย
ครับตอนนี้ก็ขึ้นไปรอ
part of the early breakaway. He's still in that group, as is Mikel Nieto,
นิบาลีนะครับเพื่อนิบาลีตามมาทันก็จะได้ช่วยลาก
as is Nico Roche, I think, as well, or is it Ian Boswell?
ทำให้นิบาลีนั้น ต้องกลับเข้ามาอยู่ในเกมได้ตอนนี้
But uh, Scarponi and the rider left doing the
เวลานั้นก็อยู่อันดับ สี่ครับตามหลังอยู่
ใช่
at the front.
สี่นาทีสี่สิบสามวิต้องทำเวลา
Mike, his teammate, Evgeny Petrov, also now in
stage นี้ให้ไล่กลบเวลาที่เสียไป ให้ได้ครับ
เวเวเด้เองไม่ค่อยถนัด
distance.
ในการปั่นที่สูงนะครับ
These four, in fact, he kept saying it's uh, Amador for quite some time.
ตอน นี้ โดน ทิ้งโดยกลุ่มของนิ
I think it's actually Herrada
บาลีกับชาเวส
in this group with
เกือบนาทีเพราะฉะนั้น
Alejandro Valverde.
อเลฮานโดร เวลเวเด้พูดตรงๆเลยนะว่าโอกาสที่จะได้แชมป์ Giro d'Italia ตอนนี้น้อยลงเรื่อยๆ
ครับแต่เขาก็ยังคงไม่ยอมแพ้นะครับเพราะว่าก็ยังคงพยายามบู๊ ขาดใจนะครับ
Now you're looking at the front of the race with ten point six kilometers on this extraordinary alpine stage in the ninety-ninth Giro d'Italia.
แต่ว่าผมน่าสนใจ กับนิบาลีครับเพราะก่อน นี้เหมือนจะมีการปล่อยข่าวออกมาหรือเปล่าว่านิบาลีไม่ ฟิตนิบาลีป่วยจะถอนตัว
คือสื่ออิตาเลียนน่ะนะครับโดย
The lone leader for Lotto Soudal looks across to see this.
เฉพาะยิ่ง ผู้ ที่ ดำเนินการจัดการแข่งขันรายการจิโรเดอิตาเลียกาเซตาเดโลสปอร์ตเนี่ย
And what you're seeing is Michele Scarponi driving on his
วิจารณ์หนัก มากแล้วก็
ฟอร์มตก
Italian
อืมแล้ว
ฟอร์มร่วง
compatriot and teammate
สื่ออิตาเลียนบอกว่าโอ้ใช้ไม่ ได้ไม่ได้เรื่องเลยป่วยก็
Vincenzo Nibali and Esteban Chaves from Orica Green Edge, the two main G C players of the day,
ถอนตัวไปเถอะโค้ชยังคิดว่าจะถอนตัวนักกีฬาอย่างนิบาลีออก ไปเลยแต่ปรากฏว่าพอ
ครับ
ตรวจร่างกายแล้วฟิต
who are setting a furious pace up this climb.
ดีและนิบาลี ถ้าสมมติชนะ stage วันนี้ได้น่าจะเป็น stage ที่ได้อารมณ์สำหรับนิบาลีมากๆ เดี๋ยวมาดูกันครับว่านิบาลีจะชนะจริงหรือเปล่า แต่นิบาลีถนัดนะครับในสไตล์ stage แบบนี้ และดูแล้วร่างกายเขากลับมาดีอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
ครับ
จริงๆ จักรยานทางไกลมันแข่งกันกว่า สาม สัปดาห์ จะให้คุณร่างกายสมบูรณ์ฟิตตลอดทั้ง สาม สัปดาห์เป็นไปไม่ได้ มันต้องมีช่วงดีช่วงที่กรอบช่วงที่แผ่วบ้างนะครับ
ครับตัดกลับมาที่สคาโปนี่ยังคงปั่นนำอยู่นะครับแชมป์เก่านะครับในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ
จริงๆสกาโปนี่คงไม่ได้ลุ้น จี ซี ปีนี้ แต่ว่าการได้ซีมาคอปปีก็ถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจให้กับตัวเขาไปครับ เดี๋ยวมาดูเอสบันชาเวส คุณภาคผมสนใจว่าชาเวสจะทำเกมอย่างไร เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้สมมุติว่าชาเวสเข้ามาไม่โดนนิบาลีทิ้งมาก เขามีโอกาสนะครับที่จะได้ครองเสื้อสีชมพู เพราะว่าตอนนี้คนที่ตามหลังอยู่และครองเสื้อสีชมพูก็คือ ทางครูชวิกนะครับครูชวิกเองกำลังใจหายไปเยอะหลังจากที่ล้มแรงด้วยร่างกายก็ไม่สมบูรณ์ ดูการปั่นครับ เจ้าไม้แขวนเสื้อ ตอนนี้ดูอาการปั่นแล้วมันผิดปกติ มันไม่เหมือนกับช่วงที่ผ่านมา ห้า stage ที่เขาปั่นได้ดีมากๆ
อย่างที่เราบอกกันไปนะครับเวลาที่นำห่างของคูชวิกสามนาทีดูเหมือนว่าจะเยอะครับแต่นี่คือการแข่งขันแกรนด์ทัวร์ครับคุณผู้ชมครับอะไรเกิดขึ้นได้เสมอครับใครจะคิดครับว่าคูชวิกปั่นอยู่ดีจะไปตีลังกาชนกำแพงหิมะวันนี้ครับ
ใช่อะไรก็เป็นไปได้นะครับ อย่างไรก็ตามพรุ่งนี้ก็ยังมีอีก stage หนึ่งนะครับ เพราะว่าการแข่งขันมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด stage คืนนี้เนี่ย stage ที่ ยี่สิบ แต่ว่าวันพรุ่งนี้ stage ที่ ยี่สิบเอ็ด ปั่นในเมืองทางราบ เวลาคงไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น stage คืนนี้คือ stage ตัดสินจริงๆครับ
ซึ่งคืนนี้ครับผู้ชมครับเดี๋ยวจะได้เห็นในช่วงท้ายครับระยะทางสั้นๆครับผู้ชมครับแค่หนึ่งร้อยสามสิบสี่กิโลเมตรนี่คือระยะทางที่ stage สั้นสุดถ้าไม่นับของ Time Trial นะครับแต่ว่าหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรเจอเขาถึงสี่ลูกครับเป็นเขา category หนึ่ง สามลูกแล้วก็ category สามอีกลูกหนึ่งคือเจอเขาแทบทุกกิโลเมตรเลยครับ
การวางแผนของทีมสำคัญ การคุยกับลูกทีมทุกคนต้องทำให้ได้ตามแผนรวมไปถึง ace ของทีมพวกตัวเต็งต่างๆ จะทำได้และกำลังจะเหลือพอหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมว่าสภาพร่างกายสำคัญมากครับ
ครับตอนนี้ยังเกาะกลุ่มกันอยู่สองคนข้างหน้านะครับนี่คืออีกหนึ่งตัวเต็ง จี ซี ที่ยังคงต้องการทำอันดับลุ้นแชมป์นะครับนิบาลี่ครับกับเอสบันชาเวสครับจากแอสนาและโอดิก้าคินเอ็ดปั่นตามเข้ามาแล้วมิเกลเนเบ้จากสกายนะครับมาอีกหนึ่งคนเป็นสามคันข้างหน้านะครับ
เนเบ้ก็เคยชนะ stage มาแล้วนะครับนิบาลี่ยังไม่เคยชนะนะอย่าลืมนะครับตอนนี้ข้างหน้าน่าจะโดนแล้วละครับสกาโปนี่พวกนั้น แต่ว่าผมเป็นห่วงจริงว่าคนที่ครองเสื้อสีชมพูตอนนี้คือคาร์ลสวิกจะจบที่เท่าไหร่ และอาการของเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง
ประเด็นคือถ้านิบาลี่กับชาเวสเนี่ยสามารถเข้าอันดับ หนึ่งถึงสาม ได้ ก็จะได้ bonus time เพิ่มเข้าไปอีกนะครับก็จะยิ่งลดช่องว่างเข้าไปอีกวันนี้ถ้าตอนนี้ดูจากระยะห่างคุณผู้ชมครับสามนาทีแล้วนะครับมีโอกาสสูงมากๆนะครับที่อาจจะถูกยึดเสื้อชมพูในวันนี้แม้ว่าตอนนี้อันดับนั้นจะไม่ใช่อันดับของเวลาที่ ตอนนี้แน่นอนก็ตามมันนะครับ
ผู้ใหญ่ภาษาอังกฤษจะเขาจะมักพูดตลอดในการแข่งขันแกรนด์ทัวร์บอกว่าการจับเวลามันยาก เวลาตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นบนจอเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับเวลาจริงที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีมันก็พยายามพัฒนาไปเรื่อยแต่ว่าการกะเวลามันลำบากอะมาวัดกันอีกทีก็คือตอนเข้าเส้นชัย อันนี้เป็นเวลาที่ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ
ถามว่านักกีฬารู้ไหมครับว่าตอนนี้ห่างคู่แข่งแค่ไหนจะมีการสั่งการจากทีมนะครับผ่านวิทยุในหูมาตลอดรวมทั้งก็จะมีมอเตอร์ไซค์ครับคุณผู้ชมครับที่จะปั่นขนาบข้าง แล้วก็ชูป้ายว่าตอนนี้คุณตามหลังคู่แข่งแค่ไหนด้วยนะครับเป็นจากฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับก็จะคอยบอกตลอด
โอ้โห แต่ว่านักกีฬาตอนนี้หน้ามือตามัวครับ ปั่นเต็มที่ของตัวเองแล้วครับเอาละครับ เหลืออีกไม่ถึง สี่ กิโลเมตรแล้วครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าวินเซนโซนิบาลีจะลบคำสบประมาทที่บอกว่าเขาหมดที่บอกว่าเขาไม่ได้เรื่องได้หรือไม่ ตอนนี้เขาเริ่มจะขยับแล้วครับ เริ่มจะขยับและอยากจะทิ้งเอสตบานชาเวสให้ไกลที่สุด เพราะอย่าลืมสมมุติว่าคาร์สตริกเสียเสื้อสีชมพู ซึ่งมีโอกาสสูงมาก ชาเวสน่าจะขึ้นอันดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดเขาทิ้งชาเวสมากเขาก็อาจจะขึ้นอันดับที่ สอง ได้ด้วย
ครับก็ดูว่า สี่ นาที สี่สิบสาม วิของนิบาลีวันนี้จะกลบได้แค่ไหนนะครับเพราะถือว่าโดนทิ้งมาเยอะ เมื่อกี้จะเห็นนิบาลีครับจะมีเสื้อลายธงชาติอิตาลีเนี่ยครับอยู่ด้านหลังนะครับนี่คือเจ้าของแชมป์ถนนนะครับในประเทศของอิตาลี ซึ่งเป็นดีกรีนะครับว่าใครได้แชมป์นั้นก็จะมีเสื้อธงชาติติดอยู่ที่หน้าอกแล้วก็หลังแบบนี้ หลังจากจบจิโร่ครับก็จะเป็นการแข่งขันในปีนี้ครับว่าแชมป์จักรยานถนนแต่ละประเทศนั้นจะมีใครกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นอิตาลีสเปนเบลเยียมก็จะทยอยกันแข่งในช่วงก่อนการแข่งขันตูร์เดอฟรองซ์ครับ
ใช่ครับเนียเบ้ตอนนี้ไล่จี้เอสวันฟาชาเวสมาติดแล้วนะครับเหลือไม่ถึง สอง กิโลเมตร วันนี้รางวัลภูเขาลูกแรกเป็นของสกาโปนี่ได้รับรางวัล ซีมาคอปปีไปนะครับ ส่วนเขาอีกลูกหนึ่งนะครับเป็นของนิบาลีก็คือเขาลูกสุดท้ายที่ไต่กันก่อนเข้าเส้นชัย สปรินต์ช่วงแรกเป็นของคาร์ลอสเรโนาจากสเปนเอติควิกสเต็ปสปรินต์ช่วงที่สองเดียโกอูลิซี่จากแลมเปเมเรดาบูล้างผลาญเป็นของมิเคลเนเบ้รางวัล breakaway เขาให้กับมองฟอร์ดจากเบลเยียมครับลอตโตซูดาว
ครับภาพนี้คือเป็นภาพตัดกลับมาที่ตอนแรกปั่นกันอยู่ สาม คน สาม คันนะครับนิบาลี่ชาเวสแล้วก็เนียเบ้แต่ว่าเป็นจังหวะลงเขาเล็กๆนะครับลงเนินนะครับซึ่งนิบาลี่นั้นเป็นคนที่ลงเขาเก่งมาก
แล้วเขาก็เขาเริ่มฉีกออกก่อน แล้วก็ทางชาเวสเองรวมไปถึงเนียเบ้เองไม่สามารถที่จะไล่จี้เขาไปได้นะครับเพราะตอนนั้นเป็นช่วงที่เขาชิงจังหวะก่อน จริงๆนิบาลี่จะฉีกออกตั้งแต่ก่อนจะจบ ห้า กิโลเมตรแล้วนะครับและตอนนั้นยังหนีไม่ออกแล้วเขาขยับอีกทีเมื่อเหลือทางอีก สอง กิโลเมตร ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่กิโลเมตรสุดท้ายนิบาลี่นำเยอะเลยครับ
คือการปั่นนะครับนอกจากทักษะการขึ้นเขาสำคัญมากๆแล้วที่เป็นความอึดความทรหดของน่องเหล็กของนักปั่น การลงเขาครับที่ความเร็วสูงๆหวาดเสียวหวาดเสียวเนี่ยใจใจคุณต้องกล้านะครับซึ่งนิบาลี่นั้นถือเป็นคนที่ปั่นลงเขาได้ดีมากๆคนหนึ่งในขบวนเพลตอนตอนนี้
แต่ช่วงท้ายขึ้นเขาอีกแล้วนะครับจบบนแค่ยอดเขานะครับนิบาลี่นำครับเข้าสู่กิโลเมตรสุดท้ายแล้ววินเซนโซนิบาลี่จะลบความสบประมาทที่สื่ออิตาเลียน ว่าเขาอย่างงู้นว่าเขาอย่างนี้ตลอด สาม สัปดาห์ได้หรือไม่ เขาเกาะมาเหนียวแน่นมากๆครับเขากำลังจะชนะ stage ที่ สิบเก้า stage ที่ถือว่าโหดที่สุดของการแข่งขันจีโร่ปีนี้ และชาเวสเองไม่อยากให้เนียเบ้เข้าก่อนเขานะ เพราะว่า Bonus time ที่ สอง กับที่ สาม ต่างกันนิดนึงก็จริง แต่ว่ามีค่ามากชั่วโมงนี้
ครับ ขณะที่กลุ่มนี้ครับก็มีลาฟาวไมก้านะครับเมื่อสักครู่นี้ทิ้งคอฟนะครับรวมทั้งอเลคานโดบอมเบเดจากโมบิซา
Nibali is back within sight of the finishing line here
ด้วย ตัดกลับมาที่ จังหวะกิโลเมตรสุดท้าย
at Risoul, where last time he rode up to the finish line here,
ของนิบลี่ก่อนจะเข้าเส้นชัยนะ ครับตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ
he wore the yellow jersey of the Tour de France.
ตามหลังอ ยู่อันดับสองนะครับทั้งชาเวสแล้วก็เนเบ้นั้นตามหลังอยู่
He won't be, I'm pretty sure, the Maglia Rosa at the end of the day's stage today,
ร่วมๆ นาทีนะครับ วันนี้เป็นแชมป์ครั้งแรก ครับของฉลามแห่งเมสซิน่าครับ
but he will be frighteningly close.
คนนี้ฉายาของเขาครับนิบลี่แชมป์
The shark has bitten once again.
เก่าปีสองพันสิบสาม กลับมา
They have waited,
เรียกฟอร์มเรียกศักดิ์ศรี ได้อีกหนึ่ง
waited, the whole country has waited with bated breath for a sign of
ครั้งครับหลังจากที่ฟอร์มตก ไปหลาย stage ครับ
โอ้โห เกือบจะถอนตัวโค้ชจะดึงออกจากการแข่งขันอยู่แล้ว
something and a sign of form
แต่กัดฟันแข่งต่อแกก็คงคุยบอกว่า
from Vincenzo Nibali, and they have had to wait until the business end of stage
ผมปั่นได้ผมไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูแล้วกัน และในที่สุดตอนนี้กำลังจะเข้าไปที่ หนึ่ง stage ที่
nineteen of the Giro d'Italia for
สิบเก้า จริงๆครับ
ครับ
Nibali to arrive
วินเซนโซ นิบาลีจากแอสตานาโปรทีมนักปั่นอิตาเลียนครับ
the champion he has been in the past, the man
ครับหลังพิงฝาแล้วครับเพราะว่าจะไปบู๊ต่อในตูร์เดอฟรองซ์ก็
who's ridden to victory on the Tour, Tour de France,
มี ฟาบิโอลูรออยู่นะครับเป็น ace ของทีมที่เขาวางเอาไว้ของแอสตาน่านะครับให้ไปเป็น หัวหน้าทีมใน
Is he looking at another Grand Tour win?
ทางด้านตูร์เดอฟรองซ์นะครับเขา
Is that possible for Vincenzo Nibali?
แหละครับต้องพยายาม
He's going to take the stage.
เรียกศักดิ์ศรีแล้วก็ผลงานให้ดีสุดใน
There's no doubt about that.
อีกสอง stage ที่เหลือรวมทั้งวันนี้ด้วย
In the final few meters, he steps out
นะครับ เรียบร้อยครับฉลามแห่งเมสซิน่าครับวินโซนิบา
his steps on the pedals, and he looks unruffled.
ลีครับชูมือเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อย
He points at the sky, he points at the finishing
คว้าแชมป์ stage สิบเก้า นะครับด้วยเวลา
and Vincenzo Nibali stops the clock, and now the time is ticking over.
สี่ ชั่วโมงสิบเก้า นาทีห้า สิบสี่วินาที ครับ
He takes
เยี่ยมจริง ๆ ครับ เดี๋ยวมาดูที่ สอง ครับ จะเป็นเนียเบ้หรือว่าเอสวันชาเวสครับ เนียเบ้จากทีมสกายนะครับ อาจจะไม่ลุ้น
And when the clock stops,
จีซี แล้ว แต่ว่า
this was
เขาก็สามารถเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่
Nibali,
สอง ได้สำเร็จเนียเบ้ที่
Maglia Rosa.
สอง ตาม หลังนิบาลี
Valverde was two
ห้าสิบเอ็ด วินาทีส่วนชาเวสตามหลังนิบาลี
twelve seconds for the Italian.
ห้าสิบสาม วินาทีครับ
Kruijswijk, despite the
ที่ สี่ เป็นอูลิซี่ที่ ห้า ไมกา
shedding time and
ที่ หก อเลฮันโดร เวลเวอร์เดแม้ว่าจะไม่ชอบทางบนที่สูง แต่ว่าก็ยังจบที่ หก ได้นะครับบ๊อบจุงโกสที่ สิบสี่ นะครับอามาดอร์ที่ สิบห้า เซเฟนคุยเชเวกครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
สูญเสีย สูญเสียเสื้อสีชมพู เพราะว่าเข้าตามหลังนิบาลี สี่ นาที ห้าสิบสี่ วินาที
เกือบห้าทีครับพี่หนึ่งครับ
โดนทิ้งเยอะเลยครับ โอ้โห งานเข้าเลยครับ
อ่ะไปดูที่บทสัมภาษณ์กันหน่อยบทสัมภาษณ์กันหน่อยนะครับของแชมป์ stage ในวันนี้อ้าวเป็นเจ้าของเสื้อชมพูนะครับก็คือเอสบันชาเวสนะครับ
เอสวานชาเวสก็บอกว่าดีใจมาก ๆ ที่ได้ครองเสื้อสีชมพู จริง ๆ แล้วปีที่แล้วเขาเกือบได้แชมป์ลาเวลต้าที่สเปนด้วยนะครับ แต่คราวนี้เขามีสิทธิ์ที่จะเป็นแชมป์ Giro d'Italia สองพันสิบหก แล้วล่ะ
มาดูที่คืนนี้ครับพี่หนึ่งครับบอกว่าเป็น stage ที่เจอภูเขาระดับ category หนึ่งถึงสามลูกครับแม้ว่าจะได้ทางสั้นแค่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรก็ตาม
ก็คิดดูแล้วกันลูกแรกไม่เท่าไหร่ แต่ว่าลูกสองโด่งจริงนะครับ เขาสูงมาก ๆ นะครับ บริเวณโกเดล่านะครับที่โบเนแล้วก็ไปเข้าเส้นชัยที่แซงแอนนาดิวินาดิโอ
ครับและวันนี้ครับคือวันตัดสินแชมป์อย่างแท้จริงเพราะว่า stage ยี่สิบเอ็ดครับเป็น stage ทางราบเขาจะไม่นับแล้วนะครับว่าใครนั้นจะเป็นคนคว้าแชมป์ดังนั้นคืนนี้ครับคือคืนในการชี้ชะตาว่าใครคือแชมป์จิโร่ในปีนี้ครับพี่หนึ่งครับ
Giro d'Italia ผ่านมา สาม ประเทศแล้วจะเริ่มสตาร์ทจากเนเธอร์แลนด์ใช่ไหมที่ผ่านมาอยู่ในฝรั่งเศสตอนนี้มาที่ที่ผ่านมาอยู่ในอิตาลีตอนนี้มาที่ฝรั่งเศสเดี๋ยวจะกลับไปเข้าเส้นชัยที่อิตาลีอีกครั้งครับ
ครับแต่ย้ำว่าวันพรุ่งนี้ครับจะมีการปรับเปลี่ยนเวลาครับขึ้นมาเร็วกว่าเดิมครับพรุ่งนี้เจอกันในเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะครับลุ้นกันครับคืนนี้จะได้ทราบว่าใครนั้นจะคว้าแชมป์ในการแข่งขันจิโร่อิตาเลียปีนี้พรุ่งนี้พบกันในเวลาบ่ายโมงครึ่งวันนี้ผมแล้วก็พี่หนึ่งลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ